ขณะที่เรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะคะวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาประกาศเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ว่าตั้งแต่วันนี้จนถึง แปด มกราคม ชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดจะต้องเจอกับเรื่องของฝนตกและก็ฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยล่าสุดวันนี้นะคะนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะผู้อำนวยการกลางกล่าวว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางได้มีการเฝ้าติดตามสภาพอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยและก็อ่าวไทยค่ะมีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนเข้าปกคลุมนะคะบริเวณประเทศมาเลเซียซึ่งจะมีผลทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอ่าวไทยนะคะก็จะมีกำลังแรงโดยพบว่าตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปทะเลจะคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็มีการแจ้งเตือนในพื้นที่ห้าจังหวัดภาคใต้คือพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสให้เตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ค่ะและก็เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและคลื่นลมแรงในระหว่างวันนี้ถึงวันที่ แปด มกราคมขณะเดียวกันก็มีการประกาศเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะคะติดตามพยากรณ์อากาศและปฏิบัติตามประกาศเตือนภัยอย่างเคร่งครัดและก็เตรียมพร้อมรับมือสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นขณะที่ประชาชนที่ต้องการความเดือดร้อนหรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนปภรับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนที่จังหวัดยะลานะคะก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะก็ส่งผลให้หลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวเอง โดยหลังจากมีการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะที่เตือนว่าพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างปัตตานียะลาและนราธิวาสปรากฏว่าก็เกิดฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ดังกล่าวค่ะก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้นะคะเจอกับฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ขณะเดียวกันฝนที่ตกหนักในพื้นที่นะคะก็พบว่าอยู่ในระดับปานกลางค่ะตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาเบื้องต้นยังไม่มีรายงานว่าพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบแต่ว่าอย่างไรก็ตามในระยะนี้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงก็มีการประกาศนะคะว่าต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ